ตรงนี้ดีกว่า
อยากนอนในรถ อยากนอนในเต็นท์ Camping go go เรามันชอบโซโล่ โอ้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 ยไปกันเถอะจ้าจ้า Solo camping ไปไหนไปไหน ไปตั้งเต็นท์เต็นท์ ออกไปใช้ชีวิต ไปแบบที่ชอบโอ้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  Apple Camping ชอบนอนในรถ ชอบนอนในเต็นท์อยากไปภูเขา อยากไปทะเลอยากไปป่าและลำธารสูดอากาศธรรมชาติแบบ solo camping
ปึ๊บ ตัวนี้เป็นลายชีต กันน้ำ
Solo camping
ได้แล้วหนึ่งอัน
สูดอากาศบริสุทธิ์กับธรรมชาติ Solo camping อิสระแบบเรา
เสาไฟเบอร์สองชิ้น เดี๋ยววางไว้ก่อน ปึ๊บ ใส่ที่สีส้มนะ น่าจะกางเหมือนเต็นท์ทั่วๆไป เราก็ไม่ได้สูงด้วยสิ อีกหนึ่งอัน อ๋อ ตรงนี้ลงไป เพื่อที่จะคล้อง แบบนี้หรือเปล่า อ๋อ มันครอบไปเลย ตรงนี้คล้อง คล้องกับอะไรล่ะ นี่เหรอ อ๋อ คล้องกับไอ้นี่ใช่ไหม เสร็จแล้วดึง ได้อยู่นะ ดึงมาคอครอบตรงนี้เนาะ แล้วก็คล้อง คล้องกับ คล้องแล้วก็ ใช่ไหม อืม อืม ส่วนมุมนี้ก็คงจะต้องคล้องด้านล่างเหมือนกัน ใช่ไหม คล้องตรงไหน เออ ตรงนี้แล้วกันนะ แล้วก็ดึง อึ๊บ แล้วก็ดึง อึ๊บ โอเค ตอนนี้เราก็เก็บด้านข้างนะคะ ก็คือ อ่า รัดด้านข้างทั้งสามจุดเรียบร้อยแล้วนะ ทั้งสองข้างนะ ต่อไปเราก็จะไขว้ก็จะยกตัวโดมขึ้นเนาะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่ายกแล้วจะเป็นยังไงเนาะ นี่เป็นครั้งแรกของการกางนะ <laughs> ข้างนี้ก็ใส่ซองไป โอ้ย ใส่ซองไปก่อน ไม่รู้จะรอดไหม <laughs> จะยกอันนี้ขึ้นก่อน ใส่ซองด้านนี้ อึ๊บ ซองอยู่ตรงไหน นี่ มันจะมีซองให้ใส่อยู่ แต่ปัญหาคือ อึ๊บ อึ๊บ แล้วก็ติดฮุก อันก็ใส่ซองไปก่อนแล้วกัน ซองก็ไม่ได้ใส่ง่ายเด้อ ติดฮุกไปก่อน อึ๊บ ซึบ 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 เฮ้ย มันก็ไม่ได้ยากเด้อ ก็ไม่ได้ยากเด้อ คือตอนนี้มันเอียงอยู่ใช่ปะ เดี๋ยวเราคงต้องขึ้นเสาอีกต้นหนึ่งที่เป็นเสาประตูหน้าเนาะ เออ แล้วก็ขึ้นเสาแล้วก็ไม่น่าจะเอียงแล้ว เออ เดี๋ยว พอเราชำนาญแล้วเราก็คงจะขึ้นง่ายขึ้น ก็คือจะติดตั้งได้ง่ายขึ้น ตอนนี้มันยังถูลู่ถูกังอยู่ เพราะว่าเป็นครั้งแรกนะ แต่เรามีประสบการณ์ก็คือเราดูช่องต่างประเทศมานะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าต่อไปทำยังไง <laughs> ตอนนี้จะมีแถบสีน้ำเงินเพื่อบ่งบอกถึงสัญลักษณ์ว่าเป็นเสาของประตูนะคะ นี่นะคะจะมีแถบ แถบสีน้ำเงินและขอบสีน้ำเงินเนาะ ก็สอดเข้าไปเลย สอดเข้าไปเลยจ้ะ อืม ออกไปจ้ะ โอเค ได้แล้ว อ่า ต้องขืนมัน ต้องข่มขืนมันจ้ะ นี่จ้ะ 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 โห กว่าจะได้จ้ะ ได้แล้วก็ติดฮุกเนาะ ต้องขึ้นไป เสริมคานด้านบน จะมีรูอยู่ มีตาไก่อยู่ด้านบนเนาะ ก็เสียบ แล้วก็ ผลักมา ผลักตรงนี้มาข้างหน้าเนาะ แล้วก็เสียบตาไก่อันนี้ อ่า เรียบร้อย แล้วตัวนี้ก็จะมีฮุกติดฮุกเลย อืม โอเค ทีนี้ก็จะมาเก็บด้านล่าง จะมีอยู่ทั้งหมด สอง สาม สี่ ห้า เส้น มาดูว่า ห้า เส้นจะเก็บยังไง อันนี้ก็จะ ร้อยเข้าไปตรงไหนดี ด้านนี้เหรอ โอ้นี่แล้วกัน ก็ดึง เฮ้ย ก็ไม่ได้ยากเด้อ อันนี้ล่ะ มีอะไรแค่ร้อยไหม อ่ะ นี่ โอ้โห ดำจ้ะ หรือเปล่า ไม่น่าใช่ อ่า โอเค น่าจะประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ มือเลอะเลยจ้ะ อันนี้คล้อง คล้องตรงนี้ นี่ก็ดึง ใช่หรือเปล่า ไม่แน่ใจ หรือว่าดึง ดึงอย่างนี้ อย่างนี้มั้ง มันต้องมีอะไรแหละ ยึดแหละ อืม อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็ หาคล้องไปข้างล่างนะจ๊ะ นี่ แล้วก็ดึง นะ ประมาณนี้ แล้วนี่ล่ะ อันนี้ก็ดึงตรงนี้ มีอะไรคล้องไหม เออ นี่ไง แล้วก็ดึง อ่า อันนี้ก็คือกัน ล็อก นี่ มีที่คล้องอยู่ คล้องเลยจ้ะ ก็ดึงจ้ะ เฮ้ย อ่ะ ด้านใน ตัวด้านในก็จะเป็นผ้ากันน้ำนะเป็นเป็นผ้าแบบผ้ากาวชีทที่ เขามีขายทั่วๆไปนะ เหมือนเลยเหมือนผ้ากาวชีทเลยเหมือนเป๊ะตัวนี้น่าจะกันน้ำค่อนข้างดีแหละ คือตอนเนี้ยเดี๋ยว ลมมันกำลังพัดใช่ไหม เดี๋ยวพี่เปิดไอ้นี่ก่อนแล้วกัน งานจีนนะก็คุณภาพเท่าที่เห็นแหละเออไม่ค่อย ปราณีตเท่าไหร่แล้วมันก็ตามราคาแหละเพราะพี่ก็ซื้อมาแค่ สองพันสี่ร้อย บาทเนาะเออมันก็ไม่ได้แพงมากนะ สองพันสี่ร้อย บวกบวก ก็มี มีคอยแล้วก็มีคูปองส่งฟรีบ้างอะไรเงี้ยมันก็ประหยัดไปได้เยอะ ก็ได้ราคาที่ค่อนข้างถูก ก็จะเปิดไว้อย่างนี้แล้วก่อนแล้วกัน ว่าถ้าฝนตกจริงอาจจะ เดี๋ยวคิดดูก่อนว่าพี่จะกางทับหรือจะกางไฟชิคคุมดีเออ อ่ะโอเค มันก็จะมีช่องเก็บของให้ ซึ่งช่องเก็บของเนี่ยมันมันเกยขึ้นไปตรงนู้นเยอะเกินเนาะเราอาจจะดึงแน่นไปก็มีที่เก็บของให้นะข้างเดียวเนาะอีกข้างไม่มีนะ เออ อาจจะดึงให้มันลงมาอีกนิดนึง ตรงนี้ก็ ก็จะเป็น อ๋อแน่นหนาดี พี่จะลอง จะลอง วางที่หลับที่นอนดูว่าที่นอนเมตรเก้าสิบ จะใช้ได้หรือเปล่าเนาะ ก็ลองเปิดตรงนี้ดูว่าลมมันมันโกกไหมเออเออลมโกกโอเค โอเคลมโกกใช้ได้ ใช้ได้ใช้ได้ถ้าลมโกกผ่านทะลุได้ก็ก็ถือว่าโอเคอยู่ เพราะว่าพอเข้ามาจริงๆในเนี้ยผ้ามันค่อนข้างหนาเพราะเป็นผ้ากันน้ำด้วยเพราะว่าเขาโค้ดมาเนาะเขาโค้ดกันน้ำมา ก็คิดว่า ถ้าลมไม่ผ่านเราจะร้อนไงมันจะต้องมีพัดลมมาแต่พี่คงต้องใช้พัดลมหรือไม่ก็อาจจะ move รถ อาจจะ move อีกด้านหนึ่ง ให้ ลมมันพัด เข้าด้านหน้าเข้ามาในนี้แทนเนาะ แต่ก็ไม่เดี๋ยวดูอีกทีแล้วกัน เพราะว่าไม่แน่ใจว่าเพราะฝนมันน่าจะมาจากทางนี้นะแต่คิดว่าไม่ตกแหละ คิดว่าไม่น่าจะตกที่นี่เนาะอ่ะเดี๋ยวให้ดูแล้วกันว่าเราจะปู อ่า ที่นอนเมตรเก้าสิบได้หรือเปล่าเนาะเดี๋ยวจะมา ลองใช้ ที่นอนเป่าลม ที่ นี่นะคะที่นอนเป่าลมเนาะที่นอนเป่าลมโมบิการ์เด้นนะคะรุ่นนี้จะ อยู่ที่ กว้างห้าสิบเก้าเซนติเมตรนะคะแล้วก็ยาวเมตรเก้าสิบ หนึ่งเมตรเก้าสิบเซนติเมตรนะคะ ก็มาลองดูกันค่ะว่า จะเป็นยังไงเนาะ ว่าจะใช้ได้ไหม เพราะเรากะว่าเพราะว่าเราไม่ได้เอาไอ้ตัวผ้ายางเนี่ยมาปูทับมาปูก่อนที่จะ เอ่อปูเต็นท์ไงเพราะฉะนั้นเต็นท์ก็ยังเป็นร่องอยู่เพราะฉะนั้นการใช้งานก็มันก็จะเจ็บๆหน่อยเพราะว่ามันจะมีโค้งไปโค้งมาใช่ไหมของของตัว ท้ายกระบะเนี่ยมันจะมี ยางท้ายกระบะอยู่นะเขาเรียกอะไรอะ แม็กอะไรแม็กอะไรทักอย่าง มาลองดูกันค่ะว่า จะได้หรือเปล่า ทีนี้ทีนี้อ่าตัวของ ที่นอนเป่าลมเนี่ยนะวันนี้เรามีอ่า เราใช้นี่เรามีของมานำเสนอนะคะ ตัวนี้ของ Flextail นะคะนี่ เราซื้อมาจากร้าน Inten Mall นะคะเดี๋ยวเราจะมาลองใช้ดูนะคะว่า เป็นยังไงเนาะ Flextail ห้าจุดศูนย์ นะคะ เค พี เอ เออนี่นะคะเป็นทั้งปั๊มลมและ เป็นทั้งไฟในตัวด้วยนะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าใช้งานยังไงเนาะนี่นะมันจะมีตัว P ก็คือปั๊มลมนะตัว L ก็คือไลท์คือเปิดไฟนะแต่วันนี้เราจะปั๊มลมก่อนเนาะ นี่มีที่แขวนให้เรียบร้อยเลยนะมาปั๊มลมกันค่ะ ดูดิมันใช้เวลานานไหมในการปั๊ม แล้วก็จะกดที่ตัว P นะเป็นการปั๊มกดสองทีนะเป็นการปั๊ม อ่า ปั๊มแล้วจ้า นี่ อืมประมาณนี้ ลูกอุปกรณ์ตัวไหนที่จะใช้งานได้อีก อืมตัวนี้ไหม ลองใส่ดูก่อนเผื่อใช้งานได้ อุ้ยปิดก่อน ใช้ได้ไหมเออ นี่นะคะ ที่เปิ้ลเพิ่งค้นเจอนะว่ามีตัวนี้ด้วยอ่ะเดี๋ยวกดปั๊มใหม่จ้ะ กดสองทีนะ อ่าโอเคนี่ปักเข้าไปเลยจ้า อ่าทีนี้เราก็วางทิ้งไว้ได้ละ อืม อืม ดูค่ะว่า จะใช้งานได้หรือเปล่าอืมปล่อยมัน โอ้โห เพราะว่าถ้าสมมติว่า ไอ้ที่นอนอันนี้มันใช้ไม่ได้จริงเนี่ย พอแล้ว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  โอเคเรียบร้อยค่ะเรียบร้อยเราจะเอา พองประมาณนี้แหละนะ อืม โอ้ยได้อยู่นะ เอออ่ะเดี๋ยวย้าย นี่ อ่ะ อืม อ่ะ นี่ ประมาณนี้ เออ เพราะฉะนั้นก็นอนกลางวันซะที่นี่เลย เดี๋ยวเราลองใช้หมอนด้วย <laughs> ลมพัดกำลังสบายเลย จริงๆก็คือถ้านอนจริงๆมันจะมีผ้าปูแหละ มีผ้าปูแหละ แต่วันนี้เรา อ่า โอเคอยู่นะ อุปกรณ์ไฟ ข้างบนก็มีที่แขวนไฟด้วยนะ ซึ่ง ซึ่งเราก็จะเอาอันนี้แหละ แขวนเลย นี่นะคะ เอาอันนี้ออกก่อน แล้วก็ ใช้ตัว ปั๊มลมอันนี้เป็นโคมไฟด้วย เดี๋ยวลองเปิดให้ดูคร่าวๆก่อนแล้วกันเนาะ นี่ กด กดมาก็จะมี ไฟออกทั้งหมด สี่ด้านนะคะ สี่ช่อง กดอีกทีนึง ก็จะเป็นแถบด้านตรง ซึ่งแสงจะแรงกว่านะ จะมีทั้งหมดสามแถบนะ ถ้ากดอีกครั้งหนึ่ง อ่ะ มันก็จะออกด้านทั้งสี่ด้านนี้นะคะ แล้วก็แสงเส้นตรงด้วยก็จะสว่างขึ้นเนาะ กดอีกทีก็ปิดหมด มีแค่นี้เองง่ายๆ เออ ก็ใช้งานดี น้ำหนักก็เบาด้วย อุปกรณ์ที่ให้มาก็ค่อนข้างเยอะนะ โอ้โห เยี่ยมเลย สุดยอด พร้อมนอน จริงๆมันถามว่ามันพอดีไหมมันก็โอเคอยู่นะ โอ้โห แม่ลมเย็นสบาย คือลมมันมาทางทิศใต้ใช่ปะแล้วก็เราก็หันมาทางนี้แล้วเราไม่ต้องใช้พัดลมไง เราเอาพัดลมมาด้วยนะ พี่เปิ้ลเอาพัดลมมาด้วยแต่ว่าพี่เปิ้ลก็ สบายแล้ว นอนซะเลย ไหนๆก็ไหนๆแล้ว <laughs> ดีงาม ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการใส่ไฟชีตนะ ไฟชีตมันก็ม้วนๆมาประมาณนี้เนาะ ก็ต้องมาคลี่ดูก่อนแหละ ว่าอันไหนหน้าอันไหนหลังหรือว่ามันใช้ได้เหมือนกัน ไม่แน่ใจ ตอนนี้เราอยู่เหนือลมนะ ก็ต้องมาคลี่ดู อ๋อ อ่ะโอเค อันนี้เข้าใจละ ก็สรุปคือ ด้าน <laughs> หรือมันเหมือนกันหรือเปล่า อ่าโอเค มันเหมือนกันทั้งสองด้านนะคะ ก็สรุปคือมันจะต้องผูกไฟชีตด้านบนแหละ มันตามลมอยู่แล้วนะ งั้น เอ้ย ไม่ใช่ มันมีด้านหน้ากับด้านหลัง อ่ะ เนี่ยขั้นตอนที่ถูกต้องก็คือด้านหน้ากับด้านหลังนะ กลางคนเดียวด้วยจะทำยังไง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ พอเราหาข้างหน้าเจอแล้วนะ เราหาด้านหน้า หาด้านหน้าเจอแล้วใช่ปะ เดี๋ยวเราจะไปเสียบ เราจะไปเสียบแจ็คก่อน มันจะมีแจ็คใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราหาแจ็คก่อน แจ็คอยู่ไหน จะมีแจ็คตัวผู้แจ็คตัวเมียใช่ไหมอ่านี่เจอแล้ว อืม เสียบเลยค่ะ งั้นเรามั่นใจแล้วว่าเราทำถูกนะก็เสียบไปเลยจ้ะมาคล้องเลยค่ะ แนะนำให้ทำตามลมนะ <laughs> ตามลมเลยค่ะ อืม ตามลมเลยค่ะ อืม ปัดโถ ก็ไม่ได้ยากหรอก ก็ยากแหละ <laughs> คือเป็นครั้งแรกของการกางของเราไง เราก็เลย จะมึนๆนิดนึง นี่ ได้แล้ว อืม จริงอันเนี้ย ดึงออกข้างยังได้เลย ตอกสมอเนาะ นี่ก็เปิดปึ๊บเข้าไป ก็เป็น ตัวกัน โอ้โห นี่จ้ะ โอ้ย พักก่อนเหนื่อย เราจะปิดให้ดูก่อนว่าเป็นอย่างไร ก็จะปลด ให้หมดก่อน พี่จะปิด ปิดแค่นี้แล้วกัน ปิดแค่ตัว เอ่อ เออ ปิดหมดก็เลยก็ได้ เดี๋ยวจะปิดให้ดูให้หมดก่อนแล้วกันนะ คือมันต้องปิดจากด้านของมุ้งก่อน เพราะว่ามุ้งมันอยู่นอกสุดนะ อ่ะ ก็จะปิดของมุ้งก่อน ซิปก็รูดง่ายอยู่นะ เราไม่ได้รัดอีตรงนั้นมันแน่นนะเนี่ย ด้านนี้เราไม่ได้ดึงแน่นนะ ถ้าดึงแน่นซิปมันอาจจะรูดยากหน่อย ซุปมีซิปมีให้รูดทั้งด้านในด้านนอกนะ อ่ะโอเค พอปิดปุ๊บลมเข้าเบาลง ลมจะเข้าเบาลง โอ้อันนี้รูดยากนิดนึง อาจจะดึงแน่นไปด้านนี้นักง่ายหน่อย อ่ะโอเค อันนี้ปิดเรียบร้อยแล้ว อ่า อยู่ในนี้ก็จะค่อนข้างอบนิดนึง ต้องมีพัดลมหรือแอร์ เฮ้ย ถ้ามีแอร์นี่ work เลยนะเนี่ย หรือว่าเราจะซื้อแอร์ดี <laughs> ถ้ามีแอร์นี่เจ๋งเลย อ่ะ โอเค วันนี้ อ่ะ ตรงนี้ก็ โอเค เป็นอันจบนะ ตรงนี้ ก็ถือว่าโอเคอยู่ อ่ะออกมาแล้วเย็นเลยลมพัดเย็นมาก เผื่อที่จะประยุกต์ ได้นะ ถ้าจอดบนดินน่ะมันก็สามารถที่จะจอดบนดินหรือว่าลานกรวดอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะตอกสมอได้นะแต่ถ้าเป็นแบบ เป็นพื้นปูนคอนกรีตหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่น่าจะรอดเพราะฉะนั้นก็ ก็ ขึงกับตัวรถไปจบจบจบ อันนี้มันจะช่วยได้ไหมช่วยได้สักเล็กน้อยไหม เออ อ๋อมันต้องยาวกว่านี้สักหน่อย มันถึงจะได้ตอนนี้ดึงอย่างนี้ไปกันเอาแค่นี้ไปก่อน อืมตอกไม่ลงอ่ะ อืมพี่สมมุติให้ดูข้างเดียวแล้วกันว่าว่าว่ามันดึง ให้ลมมันกกได้เผื่อลมมันจะย้อนขึ้นไปเนาะ เออ แค่นี้เองก็ ก็ประมาณนี้ เอาให้ดูค่ะ ตอกเอียงไปนิดนึง อ่าอันนี้ก็ จะดึง ให้มันโล่งขึ้นนะให้ด้านข้างเนี่ยไม่หนีบจนเกินไปไม่ฟีบจนเกินไปไม่รัดจนเกินไปเนาะก็อาจจะตอกสมอลงมาที่พื้นแบบนี้นะอืม ก็จะกว้างขึ้นในกรณีที่เราจอดบนลานดินหรือลานหินกรวดแบบนี้นะแต่ถ้าก็จะ แต่ถ้าจอดบนคอนกรีตก็คือจบเลย ก็คือจบเลย อืม คุมไฟชีตแล้ว ก็ช่องระบายอากาศตรงนั้นพอคุมไฟชีตปุ๊บ ปิดทึบเลยจ้ะ ตรงนั้นก็จะระบายอากาศไม่ได้แล้วนะ ก็จะปิดทึบก็จะมา ระบายอากาศได้แค่ หน้าต่างอันนี้กับด้านนี้เท่านั้นเองนะคะคือสองด้านนี้เท่านั้นด้านบนก็คือทึบไปเลย แล้วก็ข้างบนก็แขวนแขวนไฟได้นะอืม ก็ที่นอนเราก็จะประมาณนี้ ก็ถ้า มีโต๊ะจริงๆเราถ้าเรานอนอย่างนี้นะเรา เอาคอตมาวางได้นะเอาคอตมาวางบนนี้ได้เลยเออถ้าเอาคอตมาวางเนี่ย ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้ตัวนี้เลยนะ เออใช้แค่ถุงนอนคือจบเลยก็ไม่ต้องเอาที่นอนพองลมมานะ แล้วด้านนั้นก็จะอาจจะวางเก้าอี้วางโต๊ะอะไรก็ได้นะวางเก้าอี้วางโต๊ะสมมติว่ากรณีฝนตกแรงๆนะเราไม่สามารถที่จะออกไปด้านนอกได้นะ แต่ในใจของพี่เนี่ยพี่คิดไว้อย่างหนึ่งนะที่พี่จะทำ ก็คือ ถ้าอยู่กับที่จริงๆแล้วไม่ได้ไปไหนหรือ หรือ หรือไปแคมปิ้งจริงๆโดยที่เราจะนอนเต็นท์แบบนี้ พี่เปิ้ลคิดเลยนะว่าพี่เปิ้ลจะใช้วิธี กางทับไปเลยจบๆแล้วก็ไม่ต้องใช้ไฟชีต
Na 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 Apple Camping. Na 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 น่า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  Apple Camping ชอบขับรถไปขับไปตามเส้นทาง มุ่งหาธรรมชาติป่าของลำเนาไพร โอ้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  เที่ยวแบบ solo solo camping เลยไป let's go ไปเถอะไป
เจอกันใหม่คลิปหน้า
ไปตามใจที่ต้องการลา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  Apple Camping
บ๊ายบา ย